슈카이 다가온 샤카다 아마보 온 슈카이 다가온 샤카다 아마보.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์นะคะ เป็นไลค์โพสต์ด้วยแอคคนไทยนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ เสร็จแล้วให้เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ สมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ เสร็จแล้วให้สมัครสมาชิกใช้งานกันได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับมาเข้าระบบโดยใช้ใส่ตรงนี้นะคะ เป็นชื่อผู้ใช้ของเรา แล้วก็ใส่รหัสนะ จากนั้นก็ติ๊กคำว่าจดจำชั้นนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะเข้ามาให้เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์คนไทยนะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เสร็จแล้วให้เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ นี่นะคะ เลื่อนหาเป็นคำว่าถูกใจบวกรูปนะคะ วิดีโอ คนไทยแท้มีตัวตนขึ้นทันทีเหรอพรีเมียมนะคะ แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นไลค์ธรรมดานะคะ หัวใจ หัวเราะ ว้าว เศร้า โกรธ ก็จะมีให้ครบเลยเนาะ วันนี้เราเอาแค่ไลค์ธรรมดานะคะ อ่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เอาแค่ ยี่สิบ ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ห้า นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ เจ็ด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับใครที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี นะคะ Facebook YouTube Twitter นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลย และก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางเนาะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet สำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สำหรับเรานะคะ เราแนะนำให้เติมผ่าน คิว อาร์ Code เนาะ ง่ายกว่านะคะ นี่ดูที่ประวัติการเติมเงินได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะขึ้นให้ ก็จะมีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะคะ Facebook YouTube Twitter ที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะ มีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ย ที่ต้องรอยอดครบนะคะ ก็จะมีให้ประมาณนี้เลยนะ หากสนใจคำอธิบายนะ ก็สามารถคลิกที่ดูคำอธิบายตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย สามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ก็ได้นะคะเผื่อลิงก์ของเราผิดพลาดอะไรนะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะช่องทางการติดต่อแอดมินตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อของตนเอง การชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆก็สามารถที่จะมาแจ้งตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยเนาะอ่ะต่อมาช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราเนาะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยเนาะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์โค้ดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้อยู่ประมาณที่ สี่สิบสอง คนนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะอ่ะ ยอดของเรายังไม่ขึ้นนะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทำมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะ หลังจากที่เรารอมาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ เป็น ห้าสิบสี่ แล้วเนาะ จากเมื่อกี้แค่ไม่เท่าไหร่เองเนาะ โปรไฟล์ที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นคนไทยโปรไฟล์จริงแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ยอดไลค์แบบเนียนๆนะคะ ก็ลองมาเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ